ไปนะ เราไปแล้วนะ
นะครับ
มาทุกแนว
ได้
ผม ไปตรงนี้ไหม
อามา
ที่ไม่มีวัน
ก่อนเลยก็ได้ลูก
ครับ
เป็นไงครับวันนี้เมื่อกี้ก็จัดกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้จริงๆก็เราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วแบบที่ผมเป็นนักแสดงกันเองก็ยังไม่ได้ดู
ตื่นเต้นมาก
จะได้ดูพร้อมทุกคนครั้งแรกเลย
ใช่
ใช่
แล้วก็เห็นแฟนๆมาให้กำลังใจมีการแบบ
ใช่ อืม
คือเขียนข้อความต่างๆคืออ่านแล้วก็แบบเหมือนเขาผูกพันกับเรื่องราวของพวกเรา
อืม
กับเรื่องราวตัวละครผมรู้สึกว่าพวกเราทำสำเร็จในฐานะนักแสดง
อืม yeah
ฝั่งทางโปรเจกต์ว่าแบบไปเดินดูตรงนั้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
さっきこうやって歩いてきて最終回前にどんな気持ちですか？
โอ้โห วันนี้ก็ผมก็ดีใจมากแล้วก็แฟนๆก็มีเยอะแล้วก็
อืม อืม
อะไรอ่ะ
ซุ้ม
ศูนย์ดอกไม้ก็มีเยอะผมดีใจมากนะ
ดอกไม้อ่า เออ
ข้างบนก็อยู่เยอะใช่
ข้างบนก็เยอะเออ
แล้วก็วันนี้ EP 12ผมก็ยังไม่ดูทุกคนยังไม่ดู
อืม
ไม่มีใครได้
ใช่ไหม
ยังไม่มีใคร
ดูเลย
ใช่ผมก็ตื่นเต้นอยู่นะแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เหงาด้วย
ได้ดูเลยครับ เออ เหงา
เหงาทำไมอ่ะเพราะจะไม่ได้เจอ
ใช่ จบแล้ว
อ๋อ
แล้วอ๋
ใช่
แต่เดี๋ยวมันจะได้เจอ
อ
ใช่ใช่ไหม
เออเออ
เออ
เนี่ยครับวันนี้
กลัวกลัวเหงากลัวเหงาว่าจะไม่ได้เจอกันอีก
ใช่ก็เหงา ใช่
ให้
เออ
เออ
สองคนเลยมา spoil อีกนิดนึงได้ไหมว่าคืนพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเราจะได้เจอกับอะไรบ้าง
อืม
คืนพรุ่งนี้เหรอจริงๆอ่ะ
ที่แบบว่าตอนจบที่แบบตอนจบ
พรุ่งนี้อ๋อ
คู่ของพวกเราอ่ะมัน happy ตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้ว EP 11เนาะ
อ่า
อ๋อ
ซึ่งจริงๆ EP 12เนี่ยจะเป็นเรื่องระหว่างเขาทั้งสองคนนะจริงๆเป็นแบบเป็น
ใช่
part ของเขาก็รับรองว่ามันน่าจะมันดีแน่ๆนะ
อ่า
<laughs>
ฮะเราก็อาจจะต้องเตรียม
ทิชชู่
เตรียมทิชชู่เตรียมหมอนเต้รียมอะไรให้
โอ
อันนี้ผมเตรียมมาจริงๆนะ
พร้อม จริงคุณเตรียมมาแล้วเหรอ
เอ้ยจริงเหรอมาเห
เตรียมมาดิ
เนี่ยผมเตรียมมาจริง
รอโอ้
นี่
เฮ้ย
คุณเตรียมมาในโรงนี่เลย
พอเปล่าเนี่ย
ใช่กลัว
เออ
อ๋อมีสองแผ่นคนละผืน
ใช่คนละพื้นไม่
ไม่พอหรอกต้องเอา
ไม่พอหรอก
พอ
อีกเอาอีกเอาอีกเออ
หน้าต้องอันใหญ่กว่านี้นิดนึงเออ
เป็นกล่อง
อืม
เอามาด้วยฝาก spoil แอบ spoil นิดนึงได้ไหมว่ามันจะได้เห็นอะไร EP สุดท้ายของเรา
ครับจริงๆก็ ความรักมันอาจจะไม่ได้สวยงามเสมอมันอาจจะมีมุมที่มันต้องเจ็บปวดมีมุมที่ไม่ลงตัวอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
รอติดตามกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคู่พวกเราสองคู่ด้วยว่า
ครับ
ความรักสุดท้ายมันจะเป็นยังไงบางทีมันอาจจะจบด้วยกันอยู่ด้วยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าความรักมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องทำให้มันไปต่อให้ได้อืม
ถูก ครับ
อ๋อ
ถามโคจิ
โอ้บอกแล้ว
สุดท้ายแล้วก็คือแบบเดินทางมาถึงสุดท้ายแล้ว EP สุดท้ายแล้วฝากอยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้าง
皆さんにここまで来て皆さんに何かメッセージがあれば。
มัน EP 1แล้วก็ EP 12ทุกคนดูแล้วก็ติดตามเยอะขอบคุณมากๆนะครับแล้วคนญี่ปุ่นก็ดูเยอะแล้วก็คนไทยก็ดูเยอะเลยใช่ไหมมันผมดีใจมากแล้วก็พูดภาษาไทยบอกพูดกับพูดภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น
อืม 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 อืม
อืม
ยุนเจียนะใช่
ด้วยกันอืม
อืม
ด้วยกันผมว่าขอบใจไม่ใช่ขอบใจแม่บอกว่าอย่าพูดขอบใจ
ขอบคุณ แม่บอกว่า ต้องขอบคุณ
เออ ต้องขอบคุณครับ
ใช่ต้องขอบคุณ
เออ
เออ
ผมขอบคุณมากมากทุกคนนะครับใช่
อืม
ใน หมายูโรคู่กันแล้ว
ครับ
อืม
ทุกคนทีมงานด้วย
อืม
อืม
ขอบคุณมากๆนะ
ครับจริงๆเรื่องนี้โคจิอะเหนื่อยมาก
ใช
จริงจริง่
แล้วก็แบบพอเขาเห็น feedback แบบทุกคนชอบเป็นที่นิยมทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นอะเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาหายเหนื่อยอะนะ
ครับ จริง อืม
หน่วยแต
ที่มันแบบ success อืม
่ ทุกคนนะ support เยอะอ่ะผมก็
อืม
อืม
ทำได้ success แล้วขอบ้คุณมากๆนะครับ
โอ
อย่างกระแสที่ญี่ปุ่นดีขนาดไหนแบบมันดีมากขนาดไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ขอบคุณครับ
อืม
日本でどのぐらい人気があったのか、日本の評価。
อ๋อ บอกยังไงดีอะ毎週トレンド1位ってなんていうの
もうได้เทรนด์ที่หนึ่งติดเทรนด์ที่หนึ่ง
ใช่เทรนด์ที่หนึ่งใช่
อ่า
ทุกอาทิตย์
เจ็ดที่หนึ่ง
อืม
ใช่
ใช่
วอเทรนด์
ขึ้นเทรนด์ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ worldwide
ใช่ใช่
หมดเลยใช่แล้วแบบ
ครับ
ใช่ผม
happy มาก
ใช่
ใช่
อืม
คนญี่ปุ่นก็ดีใจ
เห็นว่ามี pop-up store ด้วย
อ่าใช่ครับ Pop Up Store อะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะมี
ในวอร์ด
Pop Up Store เกิดขึ้นนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไง
นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้
นี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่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 
อันนี้ด้วย
อ๋อ
เป็น merchandise
ใช่
ใช่
เออ
ไปแล้วก็ซื้อได้ใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่แต่ว่า
Pop Up Store
เออ เออนั่นแหละ <laughs>
ยัง ยังยัง
ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
เออ
เออ
แบบนิดนึง
ยังยัง
อืม
อ่ะเอาไล่เรียงเลยความรู้สึกแต่ละคนครับมาถึงแบบว่าสุดท้ายแล้วอยากบอกอะไรแฟนๆหรือทุกคนหน่อย
ครับก็ขอบคุณแฟนๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติที่คอย support ซีรีส์ของพวกเราแล้วก็ support นักแสดงทุกๆคนในเรื่องนะครับยังไงก็ฝากเอ็นดูพวกเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วใครคิดถึงก็กลับไปย้อนดูได้นะครับตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP ตอนนี้ 11เนาะเดี๋ยวก็จะ 12 แล้วก็ฝากด้วยครับ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะฮะเพราะว่าจริงๆ
ครับผม
feedback ของแฟนๆเนี่ยก็ทำให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยหายเหนื่อยแล้วก็แบบมีกำลังใจที่จะแบบทำงานต่อไปแล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในอนาคตเร็วๆนี้นะฮะนอกเหนือจากที่เราจะเห็นกันในซีรีส์แล้วนะฮะเราจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่จะเสิร์ฟแฟนๆนะครับผมก็รอติดตามได้ครับผมอืม
ครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆสำหรับ ที่ทุกคนอินกับ ความรักของพวกเราเรื่องราวของตัวละครที่เราเหมือนดูไปด้วยเติบโตไปด้วยกันผมก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมตัวละครเหมือนกันยังไงก็ขอบคุณผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆแต่ว่ามันเยอะมันเยอะมากๆแต่
อืม อืม
ได้เยอะ
ว่าเราสัมผัสได้ว่าทุกคนแบบอินกับเรื่องราวของพวกเรามากก็
ใช่
ถ้าชอบยังไงก็อยากให้บอกต่อวันนี้เรา on air 2ประเทศที่ไทยกับญี่ปุ่นนะแต่ในอนาคตเนี่ย
ครับ
ก็มีแฟนๆ หลากหลายชาตินานาชาติเขาก็รอดูเรื่องนี้อยู่ยังไงก็ฝาก support กันต่อไป
ท้ายเรื่องโคจิเลยครับ
อืม
最後、皆さんにコメント、メッセージを。
อ๋อ最後ねうんผมก็บอกยังไงดีนะ
ภาษาญี่ปุ่นเลย
ภาษาญี่ปุ่นได้บ้าง
ได้เลย
มัน本当に感謝してます。本当にたくさんの愛情をいただいたし、1話から12話ですけども、本当演者からもスタッフからもすごいサポートを受けてやることができましたし、まあ、このドラマがもっともっと世界に、まあ、たくさんの人に見てもらえると僕たちすごい嬉しいので、これからも12話で終わってしまいますけども、これからもこのチームの応援よろしくお願いします。
โคจิบอกว่า
ใช่โอเค
เอ้ยได้เหรอได้เหรอ
ได้ได้
ว่า
ได้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวจะ
ได้
เออ
ค่อยๆแปลนะโคจิบอกว่า
ขอบคุณสำหรับความรักที่แฟนๆให้มา
อ่า
ขอบคุณสำหรับความรักที่แฟนๆให้มา
อ่า
ก็ขอบคุณมากที่ช่วยความช่วยเหลือของทีมงานทุกคน
มากๆครับ ก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณที่นักแสดงขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support กันมาครับ
ใช่ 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 ใช่
และก็อยากให้ทีมงานนี้นะคะเผยแพร่แบบทั่วโลกแบบให้มากขึ้
ตัวผมเองนะครับในฐานะที่ KojiMukai แห่งวง Snowman นะครับผมก็อยากจะ
<laughs>
ให้งานนี้เนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลก
เออเฮ้ยใช่
ครับ
อ่ะเก่งมากทั้งสารแล้วเราอ่ะ
เก่งนะไม่รู้อะ
น่าภาษาเนี่ย แต่ล่ามอยู่นี่
อะไร
อยู่ดี
ตึกอะไร
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ก็
เอาไหมครับ
ขอบคุณครับ
ありがとうございます
โอเคทุกคนขอรูปหนึ่งนะ
ได้ครับ
อ่ะมา
ครับ
หนึ่งสอง โอเคอ่ะ
เอ้ยเยี่ยม
เยี่ยม
ขอบคุณนะ
ดี
เยอะ
ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปวิดีโอ
อ๋อ ครับผม ของเก่า เก่ามาก
แซวเหรอ
เออแคนนอน
เขาได้ยินนะ
ทำไมนะ
กล้องเก่า
ทำไมนะ
เออกล้องเก่า
เขาเดี๋ยวกล้องเก่า
แรงมาก อันเนี้ยโทรศัพท์เก่าอ่ะ
อันเนี้ย
อันนี้ใหม่อยู่
ใหม่
อะไรอยู่อ๋อ อันเนี้ยอันนี้ใหม่
皆様、会場5時開場となっております。この後速やかに会場の方の移動をお願いいたし
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ます。
ขอบคุณครับ
5時開場となっております。
ขอบคุณครับ
よろしくお願いします。